ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับ เมื่อนี้นะครับก็ได้เข้ามาที่ วัดป่าดอนป่ากล้วยนะครับ ซึ่ง หลวงปู่เพชรรุ่งไฟนะครับ เป็น โทรนำตาม ถึงนะครับตอนที่ไปไทยถ้ำอยู่ ทางวัดป่าสามัคคีธรรมนะครับก็เลยได้เข้ามา กราบนมัสการหลวงปู่เพชรรุ่งไฟนะครับ ซึ่งเพิ่นได้โชคได้ชัยนะครับเพิ่นก็เลยว่าอยากให้เขามาถ่ายถ้ำนะครับเพื่อ ถูกเพื่อได้ในงวดต่อๆไปนะครับจะได้ ฝาก FC นะครับเพื่อโชคเพื่อได้เพื่อโชคเพื่อมานมากกับพ่อได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่ในวัดป่าแห่งนี้เนาะครับเนาะ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่ในวัดป่าแห่งนี้นะครับเพิ่นก็เลย อยากจะปล่อยตัวเลขแนวทางไปฝาก FC เนาะครับเนาะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จะเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวแอดจะพา FC ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝาก ทองใสพารวยนะครับ แล้วก็ ฝากช่องน้อยๆอีกช่องหนึ่งนะครับ598พารวยนะครับ กินดูหอมห่วยๆเลย โอ้แม่งเนาะบัดนี้ เลยเครื่องดังยาวๆอยู่แล้วเนาะ
วางคอยเลย
สาธุเด้อปู่เด้อปู่ย่าที่มาปู่ขอตั้งจิตอธิษฐาน นับแต่นี้เป็นต้นไป ทองสวรรค์ถาเหลือกายลงเป็นไปจังสัน ให้เฮาและมี โชคลาภดอกไม้สวรรค์เฮา ขอสร้างถ้าหาก มีบุญบารมี ถ้าหากว่าดอกไม้สวรรค์เฮาเข้าเฮาก็จะได้สร้าง ถ้าดอกไม้สวรรค์เฮาบ่เข้า โชคลาภเฮาบ่มีเฮาบ่ได้สร้าง ฉะนั้นแล้วขอให้ปู่เป็น ตาทิพย์หูทิพย์ปากทิพย์ ให้ได้สร้างได้แปลง ถ้ามีบุญบารมีเฮาก็จะได้สร้างสร้างเท่าใดแล้วแต่บารมี บ่ได้ว่า แต่ว่าขอให้ดอกไม้สวรรค์เฮาเข้าทุกงวดทุกงวด มีน้อยเฮาก็จะได้สร้างน้อย มีหลายเฮาก็สร้างหลาย ฉะนั้นแล้วก็ปู่ขอเป็นแนวทางลูกหลานจะได้สร้างได้แปลงเปิดหูเปิดตาเด้อตั้งแต่ต่อไปเด้อ อย่าให้ผิดอย่าให้พลาด ให้ลูกหลานตาทิพย์หูทิพย์ให้ลูกหลานเขามีความสลาดเฉลียว ให้รู้จักให้เขามีปัญญาเขาเบิ่งคลิป มื้อนี้ ทองใสพารวย ได้เดินทางมา มาก่อร่างสร้างตัวมาสร้างมาแปลง ที่ให้กลายเป็นดีกลายปู ให้มีโชคมีลาภนำกันจะได้สร้างบารมีนำกัน เว้าหยังไกเป็นทิพย์เว้าหยังไกเป็นเอกเว้าหยังมีศรัทธาบารมี ให้มีคนนิยมชมชอบให้คนติดตาม ให้บุญของเฮาได้เข้าก็จะได้สร้างมื้อนี้ก็ขอฝาก ปู่ฝากย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ทองใสพารวย เริ่มเข้ามา สร้างมาแปลงกัน หลังจากห่างปู่ห่างย่าไปก็ขอให้ปู่ เบิ่งทางเบิ่งโชคเบิ่งลาภ ให้ตาทิพย์หูทิพย์ ไปทางใดก็ให้เป็นเอก ขอปู่ย่าจงรับหลักรับทราบไปเด้อ ดอกไม้สวรรค์ห้องมื้อนี้ หรือตัวต่อไปที่ลูกจะได้ ปล่อยได้บอกลูกบอกหลานลูกศิษย์ลูกหา อยู่ต่างถิ่นต่างไกลให้ติดตาม ยอดของทองใสหลายๆปัดเขามาทิพเขามา ให้คนระลึกถึงทองใสพารวย เป็นหูทิพตาทิพย์มื้อนี้ คือว่า715 517 482 284นะ604 406เอาอย่างละแต้มเบางหนึ่งมันเอาอย่างละแต้ม มื้อนี้จับใส่มากไก่เคียงเลขนี่สวยมากปูให้เป็นตาที่จับไปอยู่ไว้เลย นะ งวดที่มานี่ชุดล่าง งวดที่มาชุดล่างคือ284เม็ดเดียว84เม็ดเดียว นะบางหนึ่งว่า94บาทนี้ปัดเข้ามา84 24เด้อปูเด้อ บนล่างก็สร้างไงมัดเข่า นะ715 517ปัดเขามาส่งบุญมันมีสองบุญมีโซลมีบุญมีล่างพร้อมเด้ ปูเบิ่งคักๆเด้อนี่เด้อสามชุดนี่มัดเข่าเลยเนี่ยเหยียบไปเลยนี่เนี่ยสามชุดเด้อปูเด้อ เอาสาธุสาธุ ได้สร้างได้แปลงเด้อ บ่เคยตั้งจิตอธิษฐานกับปูจักเที่ยง มื้อนี้ขอให้เป็นที่เป็นเอกเด้อปูเด้อ
ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
อ้าวเจริญเจริญไปได้มาจังไดคือบ่เห็นหน้าเห็นตาโดนไปเที่ยวทางไหนมา
<laughs> โดนแล้วครับโดนแล้วบ่ได้แวะเวียนเข้ามานะครับ
ไปฝันอยู่ทางใด
คือได้ข่าวว่าปู่ได้โชคแท้บอกโชคบอกลาภเพิ่นถือแท้
มีแต่ข่าวนั่นติ
ได้แต่ข่าว ก็เลย
<laughs> มีแต่ซาวาบ่ซาแว
นั่น ครับผม
โอ้ได้อยู่บ่ได้หลายพอได้สารต่อพอได้ค่านูน้ำมันอยู่
เลยเห็นคอมเมนต์เขาสนุกก็เลยนั่น ได้นำมา
บ่ได้หน่อยก็บ่ได้หลาย
ครับผม งวดนี้เนี่ยเป็นจังไดน้อครับงวดนี้
นี่มาติดตามแนวทางบ่
แม่นครับผมติด้ตามแนวทางนะครับ
โอ ท่องใสหายหน้าหายตาไปโดนเนาะ
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าไปร่อนเร่พระเนจรไปทางไหนแน่บุ <laughs>
<laughs> ไปทั่วแล้วครับ
โดนๆเอากลับมาหาดอนปลากล้วยคือเก่าเนาะ
ครับผม
นี่เนี่ย
ตั้งแต่พัดไป
ปู่ก็ให้มา
บ่ค่อยนั่น
บางนึงนี่ให้ ที่เนื้อก็คือให้593แต่ว่าคลิปก่อนที่ลูกหลานโทรมาพุ่นก็บ่ว่าที่เป็นลูกหลาน โชคชัยหรือว่า ณรงค์ชัย ลูกศิษย์ลูกหาที่โทรมาปู่บอกถูกแล้ว594แต่ว่าปู่มันเน้นโค้งสุดท้าย597 593
อ๋อครับ
ผู้ซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้อยู่
ครับ
ปู่ก็ไว้ได้ดอกได้200-300พอได้ซื้อน้ำมัน
ครับผม
มื้อนี้ งวดนี้ก็ให้มาแล้วนี่งวดนี้ เด้เอาเขียนเอา เขียนเอา
ครับผม715บ่ครับ
เลย
7
715
715
สับล่างบน
715 4 482
482
ครับผม
604
604ครับผมหลวงปู่เน้นหนักตัวใดน้อครับนี่สามหางนี่เน้นตัวใดหลายครับ
แมน เลข3ตัว
เน้นตัวใดหลายครับใน
เน้น3ตัวเลข3ตัว เน้น15 28 04
เน้น715
15
อ๋
82 04
อสองตัวนี้คือเน้น15นะครับ15 82
15 28
82
04กลับน้ำ
04 ครับผม
ผีบังบท84ตัวเดียว ผีบังบท84ตัวเดียว
อ๋อมี84เองเนาะครับ84
แม่
แน่ตัวนี้
ผีบังบท84ตัวเดียว
8 ครับผม
อย่ามาถามว่าวงกลมไว้เด้อนี่
<laughs> ครับผม สลับแล้วกลับด้วยนะครับกลับไปนำนะครับเด้อ
แต่ว่าเลขมันก็นาดเบิดทุกอย่างนี่แหละปูคือปูเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม โอ้ในงวดที่ผ่านมาคือผู้เพิ่นจับเอา ที่บอกไปรอบแรกกันเข้าตรงๆเลยแม่นบ่ครับ
แมน เข
เข้าตรงๆที่ว่าเพิ่นได้หลายแม่นบ่ครับ
าสามตัวตรงเลยแต่ว่าปูมาช่วงสุดท้ายปูมาเอา
เปลี่ยน
593กับ
อ๋อครับผม
597เลยผิดแต้มเดียว
593ผิดไปแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ
งวดบางทีแล้วมา
ครับผมแต่ว่าผู้เพิ่นจับเอา
ผิดล็อกไปแต่ว่าผู้เฮ็ดขึ้นเฮ็ดลงก็ได้อยู่
ชุดแรกเข้าตรงๆครับผม
ได้ยินข่าวว่าได้อยู่ปูว่าซั่น ได้หน่อยได้หลายก็ค่อยว่ากันไป
ครับผม แต่ว่าผู้เพิ่นเอา
ผู้บ่ถือ
รอบแรกนั่นเข้าตรงๆเลย
แมน เขารอบแรกเขาตัวตรงเลยมาเพียกน้ำเทวดาพวกนางฟ้ามันพาไป
ครับผม
นางฟ้ามัน พาไป597% นางฟ้ามันพาว่า
ครับผม
เทวดามันพาว่า แต่ที่ได้เนี่ยเรียกปูเขา เพราะว่าปู่ให้593
รอบแรกให้ 594ติ
เทวดานางฟ้ามันว่า597%
<laughs>
ว่ามันฟ้าผ่าแรงเลยบัด แม่มึงบัดเบิดหลายตัง แต่ว่าได้ขึ้นมาอยู่เบิดหลายตัง
ครับถ้าเอาแต่รอบแรกนี่จะเลย
รอบแรกนี่รอบแรกคือเม็ดเดียวเลย594เลย
ครับผม
บางนึงนี่ละโลดสดๆเลยเสียใจลูกหลาน ผู้บ่ถือก็ขออภัยเด้อ เพราะว่าปูเน้นไป2662แล้วก็597งวดเมื่อกี้นี่
สรุปโค้งสุดท้ายพลาด
ลูกหลานก็ผิดล็อกไปคืองวดนี้มาแล้วเต็มเต็มเม็ดเดียวหางเดียว
รอบแรกเข้าตรง เม็ดเดียวหางเดียว
แล้วบ่มีการเปลี่ยนแปลง
บ่ได้สรุปโค้งสุดท้ายยากแม่นบ่ครับ
บ่มีโค้งสุดท้ายยากบ่เปลี่ยนแปลง
ครับถ้า
ลูกหลานคือเป็นทิพย์รถ
เอาโค้งสุดท้ายอีกเดี๋ยวจะคืองวด
ค
ที่ผ่านัมาเนาะครับเนาะ
นสงสัยจังโทรมาหาปู่ใหม่กันได้เบิ่งทองใสพารวยเนี่ย ฝากลูกหลานไว้ ได้ก็ดี บ่ได้ก็ดีอย่าเสียใจลูกหลาน
ครับผม เอา6ประตูแล้วก็
751 8 2 751
482
8 482 751 842 482นั่นนะกันเดียวกันนะลูกหลาน482 604
ครับผม
751 482 604ผีบังบท84ตัวเดียว
นี่ครับคำนี้ละมี แปลกๆนะครับเด้อนี่คำนี้ครับ
แมน
84นะครับ
84ตัวเดียวบนล่าง
ครับผม
แต่มาทุกตัว อย่าประมาท
ครับผม
แต่ว่าเลขออกอยู่ในสุดนี่ดอกไม้สวรรค์เฮา เดี๋ยวลูกหลานสงสัย ค่อยโทรมาหาใหม่แต่ว่าบ่มีโค้งสุดท้ายแต่ว่าจากติดตามโค้งสุดท้ายก็ค่อยว่ามาใหม่
ครับผม ครับผม
ความแน่นอนล่ะช่วงสุดท้าย
เพื่อความแน่นอนอาจจะมีโค้งสุดท้ายนะครับ แต่ว่าในงวดที่ผ่านมา มาโค้งสุดท้ายพลาดนะครับ เขาแต่รอบแรกนะครับ นี่ครับ สามตัวสามหางนะครับสองตัวสี่หางนะครับ กลับด้วยนะครับ สลับและกลับด้วยนะครับหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับทางช่องนะครับสนับสนุนให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับ บ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอากราบขอบพระคุณ หลวงปู่หลายๆนะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางไปฝาก FC นะครับเนาะกราบขอบพระคุณครับกราบนมัสการครับผม
บ่เป็นหยังง่ายเจริญพรเจริญพรลูกหลานมันหมานเด้อ
สาธ
ลูกหลานเจริญเจริญมันหมานมันหมานเด้อโชคลาภเด้อ
ุ